พอคุณพ่อป่วยเป็นสโตรกนะคะเข้าโรงพยาบาลการที่คนที่เป็นโรคเนี้ยเขาก็จะมีจิตใจที่ย่ำแย่ลงนิดนึงแล้วอะก็เลยมองว่าถ้าเป็นเตียงที่ดูเหมือนเตียงผู้ป่วยอีกกลับมาบ้านเขาก็จะนอนด้วยบรรยากาศที่ดูแบบฉันเป็นคนป่วยอะค่ะแล้วก็เลยมาดูของ ALLWELL ก็คือแบบเอ้ยเตียงรุ่นนี้มันดูแบบดีไซน์สวยงามอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแบบฟังก์ชันการใช้งานดีที่สำคัญก็คือมีมาตรฐาน ซึ่งเรามองแล้วว่าโอเคมันตอบโจทย์ทุกอย่างของเราก็เลยแบบขอเข้ามาดูสินค้าแล้วพอเข้ามาดูแล้วก็คือแบบโอเคใช่เลยชอบค่ะก็คือประทับใจเลยคืออันดับแรกเลยก็คือ ทักเข้ามา เลยใช่ไหมคะมีเจ้าหน้าที่ response ตลอดตอบให้ข้อมูลตลอดคือเราไม่มีความรู้ด้านนี้เลยเราไม่เคยมีผู้ป่วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะให้คำแนะนำได้ดีแล้วก็โอเคไม่ได้เร่งรัดแบบว่า เหมือนอยากจะขายของอะค่ะก็คืออยากจะพยายามแนะนำว่าคุณพี่เข้ามาดูสินค้าไหมชอบไม่ชอบยังไงคือตัวนี้เราโอเค แล้วพอได้มาหน้าร้านที่โชว์รูมเองก็คือพนักงานทุกคนแบบน่ารักมากประทับใจก็คือตอนแรกที่มากะว่าโอเคบอกตรงๆว่าเราดูไว้ 2-3 ที่ แต่พอเข้ามาแล้วโอเคด้วยตัวเตียงที่เราชอบด้วยบรรยากาศร้านแล้วก็พนักงานคือแบบเราตกลงเลยแล้วเราโอเคมากถ้ามันต้องมี การเจ็บป่วยขึ้นมาก็คือบอกได้เลยว่าที่นี่จะเป็นที่แรกๆที่เราจะนึกถึงแน่นอนค่ะ